อ่าตัวนี้นะครับก็ เป็น iPad Gen แปด นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนทัชสกรีนนะครับ เปลี่ยนทัชสกรีน iPad Gen แปด นะครับ ตัวนี้ เป็น ทัชสกรีนเก่านะครับผม นะครับ
น้องอีต่าย
ครับทัชสกรีนเก่านะครับ แตก นะครับ แตกทั่วจอเลยนะครับผม อ่ะนะครับทีนี้เราเดี๋ยวเราใส่กันเลยนะครับ ก็คือ เอ่อเดี๋ยวตัวทัชสกรีนใหม่เนี่ยนะครับ เราตอนแกะเนี่ยนะครับ แกะนี้ไม่ยากนะครับ แต่ตอนใส่ก็นะครับ ก็เดี๋ยวใส่ตามขั้นตอนนะครับ ผมใส่ตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ ครับนี่เราก็ก่อนใส่นะครับ เราจะทำความสะอาดนะครับฝุ่น
เห็นว่ามันไปงานศพวันมะเดื่อเลย วิ่งเยอะ
การใส่ซ็อกเก็ตเนี่ยนะครับ ก็ ใส่ลงให้แม่นๆนะครับ ก็จะ ได้แก้งานนะครับ แก้งานที่
ยายอีบี
ช่างใหม่ๆเนี่ยนะครับ ลองใส่ใส่ซ็อกเก็ตแล้วใส่ทำซ็อกเก็ตหักแตกนะครับ นะครับ บ่อยมากนะครับ ผมก็ส่งเข้ามา ให้ช่างอู๊ดช่วยแก้ไขให้นะครับ เพราะฉะนั้นว่าการใส่ ซ็อกเก็ตเนี่ยครับต้อง ปานีตนะครับ ต้องมือเบาๆนะครับ ผมใส่ให้แม่นๆนะครับ ซ็อกเก็ตเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ผมเป็นพลาสติกแล้วก็ เอ่อจะเป็น พลาสติกอ่อนๆนะครับ สามารถหักได้แตกได้นะครับ นะครับ
แล้วก็สมัคร
อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับที่เราแกะออกมาเนี่ยนะครับ เราจะใส่กลับคืนไปหมดนะครับผม
ถ้าตอนเข้าไปตรงนั้น มันขึ้นว่า
ใส่กลับคืนไปตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะครับผม
ไม่สามารถ ยืนยันเบอร์มือถือได้
ครับ แม้พวกนี้นะครับ เราก็จะให้ความสำคัญหมดนะครับ
แต่ตั้งแต่
เป็นเทปนะครับเทป
สมัครไม่ติด เอาเบอร์ที่
ปิดซ็อกเก็ตนะครับ
แล้วเป็นทุกคนเลย
นะครับ
ก็เข้านี่ก็ไม่ได้ไอทู เวลามันมันมันไม่ได้บังคับให้
นะครับผมทีนี้นะครับก็จะ
พอเข้าใช่ไหม แล้วเวลาเราจะสมัครใช่ป่ะเราก็ต้องลงชื่อเข้าใช้ใช่ไหมแล้วก็สมัครใหม่ใช่ไหม
ขั้นตอนต่อไปคือใส่จอนะครับ นะครับจอ
พอกดแล้วอ่ะมันไม่เด้งมาให้ มันไม่เด้งอีกตรงช่องที่ต้องกด
พวกรอยนิ้วมือนะครับ พวกนี้เราก็จะให้ความสำคัญเป็น เป็นอย่างมากเลยนะครับผม
มันไหนบอกไม่ให้ ของข้อผัด
อ่ะนะครับ แล้วนะครับเราก็ ทีนี้เดี๋ยวตัวมันก็จะมีแผ่น
ก็บอกของ
แผ่นเพจนะครับล็อกด้านหลังนะครับแผ่นเพจล็อกล็อกด้านหลังตัวนี้นะครับผมถ้า
แต่
เเราแกะออกมาเราก็จะรู้อยู่แล้วนะครับมันจะต้องใส่กลับคืนไปด้วยนะครับแต่ว่าทีนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่ด้วยข้างซ้ายนะครับแล้วทีนี้มุมกล้องมันจะไม่เห็นนะ
ใช่
นะครับ
เขาก็
แต่ก็ไม่ยากนะครับไม่ยากเรามันจะ
นั่ง
มันจะผิดใส่ผิดไม่ได้นะครับมันจะใส่กลับซ้ายกลับขวาไม่ได้ครับมันต้องใส่ตรงตำแหน่งมันเท่านั้นนะครับมันถึงจะสามารถไขน็อตได้นะครับ
หนูก็เลยกดเข้าตรงนี้นั่งแล้ว
นะครับแต่จำเป็นมากครับตัวนี้นะครับ แผ่นเพจก็มีทำหน้าที่ล็อกซ็อกเก็ตนะครับ ก็คือช่วยกดซ็อกเก็ตลงไปให้แน่นอีกทีหนึ่งนะครับผม
ก๋วยเตี๋ยว
นะครับเวลาตัวเครื่องเกิดการกระแทกนะครับ เกิดการกระแทกเนี่ยนะครับตัว
ในตลาด
เพจเนี่ยนะครับก็จะช่วยกด ซ็อกเก็ตต่างๆไว้ให้นะครับ
เนี่ย ไอ้ยาว แอมจะได้ผัวพี่
นะครับตัวนี้ตัวแผ่นเพจเนี่ยนะครับก็จะเป็นน็อตสามตัวนะครับเป็นน็อตล็อกสามตัว นะครับหรือซิงค์ล็อกจอนะครับพวกนี้ก็ เป็นอันเดียวกันนะครับผม นะครับเสร็จแล้วก็ใส่ลงไป เวลาเราทำเนี่ยนะครับพยายามอย่าให้มือนะครับไปโดน นะครับไปโดนในส่วนของจอนะครับหรือตัวทัชสกรีนนะครับเพราะว่าเวลาโดนแล้วเนี่ยนะครับจะทำความสะอาดค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็โดนสามารถทำได้สามารถทำความสะอาดได้นะครับถ้ามือไปไปพลาดไปโดนนะครับผม นะครับแล้วก็จะมี นะครับน็อตล็อกสี่มุมนะครับผม เราประกอบยังไงนะครับประกอบ อถอดออกมายังไงนะครับประกอบลงไปอย่างนั้นนะครับถอดออกมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ เวลาใส่ก็ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งลงไปนะครับ นะครับแล้วอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยนะครับที่เราถอดออกมาเนี่ยนะครับพยายาม ใส่ลงไปให้ครบนะครับ เราจะให้ความสำคัญกับอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับทุกชิ้นเลยนะครับแม้แต่ ผ้าปิดหัวน็อตอะไรอย่างเงี้ยครับผมผ้าปิดหัวน็อตถ้ามีมานะครับเราจะใส่ไปให้ด้วยนะครับ นะครับผมเสร็จแล้วนะครับก่อนประกอบเนี่ยนะครับผมจะ ต้อง test ก่อนนะครับ test ก่อนหนึ่งครั้งนะครับเผื่อว่า มีอะไรผิดพลาดนะครับเราจะได้ แก้ไขก่อนนะครับผม
对
ครับอ่ะตอนนี้ก็สะท้อนไฟนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเปิดแล้วก็ test นะครับผมอ่ะเดี๋ยวนี้ Apple ขึ้นแล้วนะครับ เลือก Apple ขึ้นนะครับผม ครับทีนี้เดี๋ยวเรารอบูตสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับเครื่องติดมาแล้วนะครับหน้าจอติดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะลอง สไลด์นะครับลองเล่นดูนะครับผม นะครับ นะครับลองพิมพ์ข้อความต่างๆดูนะครับ ตัวนี้เป็น ipad Gen แปด นะครับผม นะครับ นะฮะลองพิมพ์นะครับอันนี้ จอจะ เครื่องจะค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่เห็นทั้งหมดนะครับเราก็จะเลื่อนให้ดูจุดที่สำคัญสำคัญนะครับ เราก็ test test เท่าที่ test ได้นะครับแต่หลักๆก็คือเราเปลี่ยนทัชสกรีนนะครับเราก็จะ test การใช้งานการใช้งานของทัชสกรีนนะครับ หมุนไปในส่วนต่างๆนะครับผมเท่าเอ่อเท่าที่ตัว ปุ่มโฮมบนหน้าจอเนี่ยนะครับเขาจะสามารถเลื่อนไปได้นะครับ นะครับผม ตามนี้นะครับผม ได้หมดแล้วครับ ครับอ่ะทีนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนการลงกาวแล้วนะครับ นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยว ก่อนจะลงกาวเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดนะครับผมนะครับเรื่องความสะอาดลายนิ้วมือนะครับลายนิ้วมือต่างๆเนี่ยนะครับ ช่างหลายๆคนเนี่ยนะครับเจอกันบ่อยมากนะครับเวลาทำแล้วลายนิ้วมือไปโดนนะครับมันจะค่อนข้างเช็ดยากนะครับ จะค่อนข้างเช็ดให้ทำความสะอาดให้ใสๆเลยเนี่ยยากนะครับนะแต่ว่าเพราะฉะนั้นเราก็ สำหรับของผมเนี่ยนะครับก็เรื่องความสะอาดความประณีตนะครับนะครับความประณีตของการประกอบเนี่ยเราจะต้องเน้นตรงนี้มากๆเลยนะครับผม แต่นี้เราเก็บฝุ่นไปเก็บฝุ่นไปรอบหนึ่งแล้วนะครับผม ครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลงกาวกันเลยนะครับผม อันนี้นะครับอาจจะมี บางส่วนที่ไม่ได้ ล้นจอออกไปบ้างนะครับเพราะว่า นะครับ iPad นะครับตัวนี้ ตัวใหญ่เลยนะครับ การเดินกาวเนี่ยนะครับพยายามเดินให้เป็นเส้นเดียวนะครับผมนะครับแล้วมันก็จะทำให้ติดแน่นนะครับสองสวยงามนะครับ คือถึงแม้ ถึงแม้ตัวกาวเนี่ยนะครับเส้นกาวเราจะไม่ได้เห็นก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็ เวลาเราทำให้มันสวยงามเนี่ยครับมันก็ช่างก็รู้สึกรู้สึกดีไปด้วยนะครับ นะครับรู้สึกภูมิใจกับผลงานที่ทำออกไปนะครับผม เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ประกบเลยนะครับ ไล่ตะเข็บนะครับผม ไล่ขอบนะครับให้ลงสนิทให้หมดนะครับผม เช็คดูข้างด้านในนะครับว่ามีรอยนิ้วมือหรือไม่นะครับอันนี้ใสกริบเลยนะครับ นะครับไม่มีที่ไม่มีจุดเลยนะครับผมใสมากอ่ะนะครับทีนี้เราก็รอยแห้งนะครับรอยแห้งเดี๋ยวเราก็มา test นะครับ test หน้าจออีกทีหนึ่งนะครับผม test ระบบทัชสกรีน นะครับผมตัวกาวตัวนี้ที่มันเลอะขอบนี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเก็บนะครับเก็บงานกันทีหลังนะครับผมเครื่องก็จะสวยออกมาเหมือนใหม่เหมือนเดิมนะครับผม นะครับเดี๋ยวรอแห้งนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมา test กันอีกทีนะครับ ตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยใสนะครับเหมือนเดิมนะครับผม ขอบสนิทหมดนะครับผมอันนี้แห้งหมดแล้วนะครับ นะครับผม นะครับผมก็ ครับก็เรียบร้อยครับผม วิธีเปลี่ยนทัชสกรีนนะครับ iPad Gen แปด นะครับผมเรียบร้อยแล้วครับ